ต้มข้าวโอ๊ต
แม่ไม่ชอบมีดนี้เลย มีดแม่ ไอ้นี่ คมกว่า แอปเปิล กีวี ไม่ พูดถึงกีวีก็มี นี่ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มีลูกเดียว แพงด้วย ห้าลูก ห้าลูก ยี่สิบห้าโครน <laughs> สตรอเบอรี่ <laughs> ลูกละห้าโครน เดี๋ยวเอากีวีก่อน
Forty-six November. โอ้ยไข่ไข่มันไอ้นี่สุกมากแล้วมั้งเล็กตัวเองรู้ว่าตัวเองต้มตอนไหนอะล่ะทำไมไม่ดูไข่ล่ะลูก ใส่น้ำอีกนิดนึงแต่ว่า มาใส่อีก ผลไม้กินกับข้าวโอ๊ตจ้ะ อันนี้กีวีลูกหนึ่งแอปเปิลลูกหนึ่งเออสตรอเบอรี่สองลูก ลูกใหญ่กับลูกเล็กแล้วก็มีบลูเบอรี่แล้วก็องุ่น นี่
เล็กบอกไม่อิ่ม สองทัพพีไม่อิ่ม
อืม
เติมได้ทุกคน เอาให้หมดนี่แหละ
อืม
มันกินแล้วมันไม่ได้หนักท้องอะไร ใครเอาอีก
เป็นไงทุกคน
อันนี้เป็น
เม็ดฟักทอง
เออ เออเม็ดฟักทอง แค่นี้พอ โอ๊ยหกหมด กีวี นาท่านใช่อันนี้ไว้นี่
สตรอเบอรี่
อ่ะแมทธิวเอาอะไรครับ อ๋อ เดี๋ยวรอไปไปเอาวางไว้นู่นเลยครับลูก เดี๋ยวค่อยเติม ใครอยากเติม เดี๋ยวค่อยเติม อะไรอีก แอปเปิล กินแล้วก็เปรี้ยว <laughs> คนละแค่นี้กันกว่าจะได้กินเนาะ แม่ทำไมต้องจัด ใส่ใส่ไปเลย จัดหน่อยเนาะ องุ่น บลูเบอร์รี่ โอ้ย beautiful เอาเลยมันก็จะของใครเพิ่ม
ดูทุกคน
มีเพิ่ม
รู้จักกันไหมครับ
โอเค
มือ
เสร็จแล้วคนละชามละชามนะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ซึ่ง
อ่ะกินครับ
ทุกคน ผมรู้ทุกคนถามโอ้ทำไมผมมีเสื้อกีฬา
เออทำไมมีเสื้อกีฬา
เพราะว่าตอนเช้าผมไปวิ่ง
ไปวิ่งข้ามท่ามกลางหิมะนี่นะ
ครับ
เออ อะไรอีกนะ น้ำตาลกับผงอบเชย
กับผมอบเชย Varför tog du så mycket?
Alltså i skålen bara.
มันต้องใส่เยอะเหรอ ลูก
Men varför tog han så mycket i skålen?
พอแล้วครับ
Men jag, jag kommer inte slänga den.
Jo. Men det här är kvar från förra veckan.
ยกยกเดี๋ยวหก
Nej. Kan jag få papper?
Oj nej. Fan. Nej, inte nej.
อืม เอาเลย
เพราะถ้วยเริ่มเลยตรงนั้นเยอะมาก
ถ้วย ถ้วยเบอเริ่มเลยเหรอ <laughs> ถ้วยไม่เริ่มเบอเริ่มหรอกอาวาชกูดทานอาหารเช้ากัน ทุกคนตื่นมาก็ได้กินเลยครัวคุณสมบูรณ์
Ska vi mixa någon? ต้อง mix ทุกคน
เออ ทางนี้ต้องขืนกินเนาะเพราะมีผลไม้ ข้าวต้มโอ๊ตก็ไม่เคยกินไง
อืม
เออ
Jag börjar sen först.
Mm.
No.
ไอ้ผลไม้ก็มีวิตามินซี มีแต่วิตามินซี
อืม
<laughs> เปรี้ยวทั้งนั้น ไม่มีกล้วยไงเมื่อวานกล้วยไม่ไม่สวยเลยไม่เอามา
อืม
มันกินกับกล้วยแล้วมันจะคู่กันเข้ากันมากเลยข้าวโอ๊ตอ่ะ อืม
อืม อร่อยทุกคน
กินกิน มื้อเช้า วันนี้เป็นไงอะ
ดีขึ้นนิดหนึ่งครับ
ดีขึ้นนิดหนึ่ง พรุ่งนี้ไปเรียนได้ไหม
คือว่าครับ
คิดว่าไปเรียนพรุ่งนี้ อืม
Det är skolan imorgon.
ใช่ พรุ่งนี้โรงเรียน เร็วเนาะ
Mhm.
<laughs> เสาร์อาทิตย์แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
อื ม
Alltså tog jag ingen kanel eller? Ja.
กินกิน พ่อก็จะเอาเห็นไหม ต้องใส่เยอะขนาดนั้นเหรอลูก
อืม
มีไข่ด้วย ไข่ต้ม นี่ทุกคน
Nej.
ไข่ต้ม มื้อเช้าก็ประมาณนี้
อือฮึ
อร่อยไม่อร่อยก็กินไปดีกว่าขนมปัง เออ
เป็นหวัดไหม มันเย็บ
แล้วบอกว่ายังไง ดึงมันอีกยาวๆ แล้วก็มัดอีกรอบนึง มันจะได้ไม่หลุด
ไม่มี
เรายากยาก โอ้อากาศ
It's light
วิตามินดี โอ้ย ดีพร้อมหิมะ <laughs> ดีกับหิมะ อ๋อใช่ใช่เลยอเล็กต้องทำอย่างนั้น เอ้า แอบดูหน้าคนรอ ทักทายกันวันอาทิตย์นะคะ อากาศก็ประมาณ
สีแดง
อ่า
ทำไมเป็นสีแดง
อากาศก็ยังลบอยู่เนาะทุกคนแต่ว่า เอ่อ วันนี้อากาศดีท้องฟ้าโปร่งใส นะ
โอเคถ้าถึงดู
หิวข้าวอีกแล้ว
Jag tror gröt var ikke så.
อาหารเช้าไม่พอว่างั้น โอ้ยนอสู กินแค่พออิ่มลูก อืมอเล็กจะขับรถนะครับ
ครับ
เอาบัตรประชาชนมาหรือเปล่า
ครับ
เออ ไป ยังไง
ไปไปไปคนไปเคีย
Snow ได้เหรอ
ไปอีเกียทุกคน
มาอีเกียครับ
กิน มาแค่เหรอ
เรามาถึงแล้วครับ
มาถึงแล้ว
มาทำอะไร
มากินอาหารเที่ยง
กินอาหารเที่ยงอีกแล้ว
ครับเพราะว่า
เอ้ย
หิวข้าว
หิวค่ะ
ครับ
จริงๆที่บ้านก็มี แต่มาเอา มาเอาวิตามินดีหน่อย
อือฮึ
เดิน <laughs> เดินรับแสงแดดหน่อยทุกคน ดีขึ้นไหมอ่ะ
อืมดี
โอ้ย มากินข้าวเฉยๆก็เนาะ มันต้องหล่อขนาดนั้นเลยบอ
เดี๋ยว
<laughs> สองสิงของอีแม่ <laughs> ขับรถเป็นไงวันเนี้ย
ดีมาก
เหรอ
มาเดินตะแก
ผู้สาว
ไป
ผู้สาวส่งข้อความ <laughs> เออผู้สาวส่งข้อความ
บอก
จริง
อืม
ไปสิ
Jag höll på att beställa.
อ่า
Jag kan
ได้
อันนี้ของแม่
ใช่
อันนี้ของแม่
ได้ นั่งดีๆครับ นั่งตัวตรงๆเลย กิน อันนี้คนเยอะอยู่อีเกีย ก็เลยช้าหน่อยไปต่อคิวช้าหน่อย อืม กิน กินแต่ขนม
Länge sedan jag druckit cola.
Du får som har låtit för tre år sedan.
Ja, det var jättelänge sedan.
Nej, två veckor.
Det var det. Det där dricker inte ofta för
Nej.
Jag tappar räkningen.
Men jag tar räkning på det.
อะไรกับแมทธิวได้เฟรนช์ฟรายใหม่อะ แม่ได้เฟรนช์ฟรายเย็น
เอ๊ะไม่เอาของผมได้
มื้อเที่ยงง่ายๆที่อีเกียจ้ะทุกคน โอ้ซอส
Jag tror det, jag tror det är bra smakservett.
Men det er en uke. Nå hvis du uh, uh, får sommerjobb, det er som person som jobber hver dag.
Mm.
Alle jobb er to.
Jobbar några helger, två helger och några kvällar i veckan eller i månaden så kan du få åka.
Kom en lampe.
นาฬิกาสาย นี่สวยค่ะ
Mm.
กับกับข้าวนี่ก็โอเค อืม
Jag tänker på lampa, mamma.
หืม
Lampa.
อะไร Vad säger du?
Lampa.
Lampa. Vad har du problem med lampa? Lampa?
แป๊บนึง
คนอเล็กคือคนหนังสือ คนไม่อ่านหนังสือเขาไม่เข้ามาหน้าห้องเนี้ย <laughs> เดินเล่นที่อีเกียหน่อยนะทุกคน มันเป็นจะไดล่ะ นั่น อันนี้เป็นสวน จัดเป็นสวน อินอินใครได้ไอเดียจัดบ้านมั่ง ห้องครัวห้องน้ำห้องรับแขก ห้องนอน ของอีเกีย ก็ไปกดอะไรของเขานะ
Vi är på knappar, kolla.
โอ้โห
Och testa.
ใช่สีสวยน่ะอันอีกอันหนึ่งเออ นั่นร้อยเก้าเก้า
ไม่ครับพี่
ปลอกหมอนต่างๆ แม่ชอบอันนี้นี่
Hela grann.
ชอบอันนี้ ชอบอีกอะ หาหาหาแต่เสียตังค์อีกอะ
เก้าสิบเก้ามั้ง
เก้าสิบเก้า มันบาง บางมาก นี่อเล็ก อืม นี่สองร้อย ของแม่มัน ร้อยห้าสิบ
Jeg leter etter ny som
โอ้ของแม่ก็สองร้อยนี่วะ เอาลืมแล้วว่าตัวเองมีเท่าไหร่สองร้อยสองร้อย สองร้อยสองร้อยยี่สิบนี่แหละของเราเป็นผ้าห่มใหญ่ ราคาสี่ร้อยอะทุกคน สี่ร้อย โอ้อันนี้มาจากไหนนี่ อยากได้
มันอยู่ตรงนี้
เอามาจากไหนอะ
ไม่รู้
หมอนข้างอะไม่ค่อยเห็นนะ
มันได้här är ju puten om då. Så มันจะหาให้ไง มันไม่ก็รอ
แมทธิว Har du önska? Matthew Den önskar du. หมอนข้างไง ใช่ไหม เออ หาไม่มีอ่ะ Vet ikke hvor er det. มันวางตรงนี้อ่ะแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ตายปะ เกือบตายแล้วอ่ะ ไปเดี๋ยวพากลับบ้านละไม่สบายอีกพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน ใครชอบแบบสีพื้นๆอย่างนี้เนาะ เออไม่เห็นหรอก มาแล้วมันเป็นกิเลส ทำไมกี่อ่ะ
ครับ
เออ ดูของ summer ทุกคน เตาย่างเตา เตาย่างบาร์บีคิว เนาะ
มันจะฉันดู
ketchup อีเกียอร่อยไหม มันน่าจะอร่อยเยอะ ketchup อีเกีย ketchup ไม้ปิ้ง What the fuck?
Yeah, I go look for the wrong one. I don't know where the fuck you go. <laughs>
Alltså så.
เขามาสี่คนเอ้า เออหันหลังไป อีพ่อหาย หายไปครึ่งชั่วโมงพี่น้อง เขาออกมา ยืน
It's a big mall, big shopping mall.
หลงเขา อะ
Alltså så jävla mat.
พ่อดิ เนี่ย โต๊ะนั่งข้างนอก สวยเนาะ อืม โต๊ะนั่งข้างนอก ไป โอ้ไม่ใช่ น้ำแอปเปิลอันเนี้ย เมื่อก่อนนี้ขายแค่เก้าสิบเก้า ตอนนี้ร้อยเก้าเนาะ
อืม
Ska bli ödelagt.
Nej.
Vi har ingen.
Lägg här. Sitta här lite. Alec. Pröva den sätta.
Nej.
Dejlig.
Det går.
Dejlig. <laughs>
Men hej.
ไหนอะซื้ออะไรอะอืม
Alltså fy fan, så onödigt verkligen.
หืม
Kan inte köpa, det är så onödigt. Alltså,
ที่ครูนะ
Ja.
อ่าฮะ
Jag tror faktiskt att det var
Och dricker man får dricka det bara en.
Och du och Mattias som
Elva.
ใหญ่เนาะ
ใหญ่มาก
อ๋อ มันเป็นในนี่เลยเนี่ย ดี Står det ice pizza? Går bra.
ดู
กินกิน
Där har ni, där har ni alltså kungen av Ikea.
Det var
Nio
นี่ยุด ยังวนเวียนอยู่ที่อีเกียนะทุกคน <laughs> สั่งพิซซ่า เอานั่งลูกนั่ง ชอบไหม
อือฮึ
สิบสองโครนนะ
Ja, eller เออ de har fire for fire pizza, to brus for femtifem.
เหรอ
Regnar. Vet jag det? Ja.
อร่อยนะ
มันเป็นยัง อ๋อ เป็นพิซซ่าผักใช่ไหมอ่าเดินครับเล็กเดิน ท้องฟ้าสดใสมาก มีแดด ตั้งแต่เช้ายันบ่าย ดีมากเลยทุกคน
ชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้
ครับ
ชิ้นหนึ่งสิบสองโครน
ครับ
ก็โอเค
แล้วก็มี มีสี่ชิ้นแล้วก็สองเครื่องดื่มห้าสิบห้า
มันเป็นเมนูใช่ไหม
ครับ
เมนู สี่ชิ้น แล้วก็สองเครื่องดื่ม กี่กี่โครน
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าอ๋อ ถูกเลย
อืม
สองเครื่องดื่มอะไรอะ
ไม่เออบริส
บรูซ อ่า โซดา อืม อืม แต่เรากินอาหารข้างบนเสร็จแล้วไง
อืม
เราก็เลย <laughs> นี่คือ พอเดินดูของในอีเกียเสร็จ หิวอีกแล้วลูก
อืม
ก็เลย ขอกินพิซซ่าต่อทุกคน อ่าฮะ อร่อยไหม ชอบไหม
ไม่มา
อันนี้มันมีแต่ผัก เหรอ อ่า ไป อเล็กขับ รถขึ้นมาที่ โรงจอดรถ อาคารจอดรถนะทุกคน อยู่ชั้นสามเหรออเล็ก
ไม่รู้
ที่ประจำเราอยู่ชั้นสามเหรอ อเล็กเพื่อนอเล็กสอบ สอบข้อสอบผ่านแล้วเนาะ
ครับ
เออครั้งเดียวเองเนาะ
อือฮึ
เก่งมาก อันนี้เหรอที่ประจำของเรา
ครับ
อืม ที่ประจำของเราก็จอดตรงนี้ก็คือ เราจอดเป็นรายเดือนเนาะ นี่ ก็จะไม่มีใครมาจอดที่ของเรานะทุกคน มันก็จะมี number มีไอ้นี่ให้เรา อืม โอเค
เดินได้ไหม
ฮะ
เดินได้
เออ เดินได้ทำไมไม่เดิน
Jeg kan gå meg. Hvis jeg er nede med meg.
ไหนครับ ไม่ เดินระอบนะ
แม่ไม่ต้องกลัว
ไม่ ไม่ไม่กลัว กลัวทำไม
แม่ทำไมไม่ ทำไมได้มุสมั้ง
นี่เราออกจากโรงรถมาแล้วนะทุกคนอาคารจอดรถเราก็อยู่ประมาณนี้ บ้านเราก็จะอยู่ประมาณนู้น <laughs> นะทุกคนไป เดิน ฮาสินะ แมทเซโพชิตัน กลัวสกปรกกลัวรองเท้าสกปรกตัวเองไปเดินนู่นเลย <laughs> บิล Kasta här soppan, soppan.
Men ikke har det.
Kast, kast,
Nei, det er opp.
kasta här.
Ikke æsj, mamma.
Kom.
Så.
Det er ren.
Inget
Jo, du holder på. หมดวันอีกแล้วทุกคน แป๊บแป๊บ บ่ายสองเกือบกว่าแล้ว <laughs> แป๊บแป๊บบ่ายสองกว่า